โอ้ หลังนี้ได้อยู่พี่น้อง พันในไต่อยู่ครับผมเป็นอยู่ โอ้ยนี่ ตัวของงามครับตัวนี้ครับฟอร์มงามตัวนี้ สอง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  อีกอย่างหนึ่งนี่ ติดยังไงพี่น้องติดคู่กันได้ครับผม โอ้แต่ปลาคอหน่อยพี่น้องตัวใหญ่ แต่ติดคู่กันได้ครับผม นี่ตัวนี้กันข้าง ท่านตายอยู่ครับผมท่านตายอยู่ แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง โง่ปลาคองามพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หากินในเก่าแล้วครับมื้อนี้เจอคือเก่าแล้วครับผมหากินผู้เดียวคือเก่าแล้วครับ กับเบ็ดซ้ำเก่าแล้วครับ30 หลังครับผมกับเหยื่อเขียดครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ไปนี่แหละครับพี่น้องใส่ไม้เก่านี่แหละครับไม้ปลาคอใหญ่ครับเจ้านี่ เริ่มคำเนี่ยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ยักข้าวกันครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับการใส่เบ็ดนี่ครับ บางคนก็ว่าใส่ให้น้ำเพียงขามันเฉยๆครับ บางคนก็ว่าให้น้ำมันจมเครื่องขา บางคนก็ว่าเกาะแอวมันนะครับ แต่สำหรับผมนี่เกาะ ผมเกาะแต่ข้างมันครับพี่น้อง เกาะแต่ข้างมันครับ แล้วก็น้ำเล็กพี่น้องเนาะ เอาก็ใส่จากให้มันถ่วมจากเครื่องตัวพี่น้อง นี่ครับผม ให้น้ำให้มันเพียงนะให้น้ำมันได้เครื่องตัวพี่น้อง ให้มันเครื่องตัวพอดีครับผม อย่าให้มันถ่วมตัวมันมันจะตายครับพี่น้อง ครับกามันเครื่องตัวพี่น้องนี่ เดี๋ยวดินน้ำร้อนพร้อม นี่นะครับผม วิธีการปักเบ็ดแบบสูตรผมครับผม แต้มแรกครับพี่น้อง กำลังย่างกลับครับผมเห็ดตัวหนึ่ง ไหนก็เขียดยังอยู่อยู่ครับผม ย่างกลับพอดีครับเป็นตัวหนึ่ง พี่น้องครับเป็นย่ำยามนะครับผม อยากจะรอบด้วยครับต้องสิกลับบ้านเมื่อนี้ไฟบริษัทครับผม ย่างเพิ่งครับ ลืมชาร์จไฟครับผม หลังนี้ต้นบึงนะครับ อย่างนอนนี่เนาะ เนาะหลังนี้ ดึกด้วย อย่างนอนนี่เนาะ โอ้ปลาคอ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 อุ้ยอุ้ย โอ้ ปลาคอปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้ยมันเต้นเต้นจะเต้นเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย บักนี้นะครับผมโอ้ตัวน้อยโอ้บ่ใหญ่ไปเลยพี่น้อง อ๋อ นี่พี่น้องครับนี่ ปลาคอหน่อยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับปลาคอหน่อยครับผมกินเงี้ยเขียด โอ้ยหลุดพี่น้องเลย สิกบาทแล้วครับมื้อนี้ฝนสิมาแล้วครับพี่น้องฝนตกแล้ว แต่ปลาคอน้อยสองตัวพี่น้องเลย นี่แหละครับมื้อนี้ แรกนี่ครับผม ฝนสิมาแล้วพี่น้อง ไปสองตัวพ่อแล้วครับมื้อนี้แรกนี่ เดี๋ยวเราซอยยังวานไหมพี่น้อง ต้องลุ้นยังมาซอยครับไม้นี่ครับผมน้ำมันซอยยังจะได้ติดดี ติดไปแล้วครับฝนมานะครับพี่น้องลมแห้งเลย ให้เจอตอนเช้าครับผม เจอตอนเช้าครับผมนี่ครับเจ้าตัวน้อยครับผมไปแล้วครับ พี่น้องครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผม นี่ตื่นมาสายครับมื้อนี้ มาสายมื้อนี้ ยามแล้วล่ะครับผม10 กว่าลังแล้วครับ ท่านจักตัวแล้วครับพี่น้องแต่หลังข้างหน้ามีเสียงอยู่ครับมีเสียงดิ่นนะครับหลังข้างหน้านี่ครับผม นี่ครับเห็นตัวอยู่ครับผม โอ้ปลาคอแต่ตัวน้อยพี่น้อง โอ้ตัวนี้โอ้ยตัวนี้ดูสวยสวยตัวนี้ โอ้ยเนี่ยตัวอยู่พี่น้องเนี่ยอยู่ครับเนี่ยอยู่ครับเนี่ยอยู่ เนี่ยอยู่ กินเลิกอยู่พี่น้อง ปลอดภัยปลอดภัยอะไรนี่โอ้ยสูแล้วนี่สูมือ นี่ครับผม นี่ หลังแรกของเสานี่ครับ ยามสิบแล้วครับพี่น้อง ก็นั่นตัวเดียวนี่แหละครับ นี่ตัวนี้งามตัวนี้งามพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอดพี่น้องเลย นี่ครับมันนี้ใส่สอบครับมันนี้ หลังต่อไปแล้วครับที่นี่ หลังต่อไปแล้วครับผมทางนี้ต้องดึงอยู่ครับทางนี้ โอ้ยังน้อยน้อ โอ้ ดึงไปข้างโคกพี่น้องเลย โอ้เสียดายดีทางนี้ หลังต่อไปแล้วครับพี่น้องสิเบิดแล้วครับผมใกล้เบิดแล้ว โอ้ หลังนี้ได้อยู่พี่น้อง พันในไต่อยู่ครับผมเป็นอยู่ โอ้ยนี่ ตัวของงามครับตัวนี้ครับพ่องามตัวนี้ สอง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  อีกอย่างนึงนี่ ติดยังได้พี่น้องติดคู่กันได้ครับผม โอ้แต่ปลาคอน้อยพี่น้องตัวใหญ่ แต่ติดคู่กันได้ครับผม นี่ตัวนี้กันครับ ท่านตายอยู่ครับผมท่านตายอยู่ แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ ห้อยปูกินครับตัวนี้ครับอีปูกัดกระปูมากัดมันครับตัวนี้ แต่สุดท้ายเดี๋ยวสองหลังนี่เก็บ โง่บอกของง่างน้อง ไปห้องที่นี่หลังต่อไปครับผม ผุนนะครับตั้งผุนนะครับผม พี่น้องครับ นี่นะครับผลงานครับผมมื้อนี้เช้านี้ครับผม ได้บ่หลายครับผม มันอาจจะเป็น ป่าอาจอยู่น้ำตื้นพี่น้อง น้ำเล็กบ่ได้ปลาครับผมได้ปลาสองตัวครับผม กับ อีกหนึ่งมันเป็นเดือนไงครับพี่น้องเดือนไงบ่ได้ปลาครับผม ได้แค่สองตัวสามตัวนี่ครับพี่น้องเช้านี้ กับพ่อได้อยู่ได้กินครับผม พี่น้องครับ นี่แหละครับผลงาน เช้านี้ได้ปลาคอ สามตัวครับ กับเบ็ด30หลัง กับฝนสีมานะพี่น้องครับฝนตกแล้วครับผม นี่ขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย